ไหนพี่วะ
แล้วใครมันเอาหน้ามาถูกูเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยเป็นดาร์คเวเดอร์ด้วย
ไม่รู้ใครผมก็เป็นอ่ะ
เอ้ยไม่มีแก๊งดาร์คเวเดอร์ <laughs> เนี่ยอันนี้มึงเหรอเนี่ย
<laughs>
โอเคทุกคนวันนี้นะครับผมเราไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mc-gnz.net ใช่วันนี้เราได้ชวนไอ้เฮียนี่มา
นะเด็กช่าง
ครับ
โปรโมทซึ่ง
เว้ย
เด็กช่างเว้ย
เขาเขาเขาแจกของให้มึงดีอยู่นะมึงใส่อะไรเนี่ย
<laughs>
พี่ พี่เคยได้ยินไหม
ไปทำงานอ่ะ
เราจะแจก เรา เราจะ เราจะเล่นของแจกไปทำไม ถ้าเกิดแค่เล่นของแค่นี้ก็เก่งแล้วอะ
เนี่ย
วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟแนวแบบวอซีไมซีอะเดี๋ยวแบบ
เฮ้ย
ระบบไม่โคตรจัดหนักจัดเต็มนี่
อุ๊ย
เออเยอะ
กูมาเลยกูให้ดู
อุ๊ย
มากเลยอะระบบอะ
คือ
จริงดิ
คือระบบมันมีระบบ rune ด้วยเว้ยมอน
อา
เออ
มึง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 เอาปีกมึงขึ้นมากูจะทำให้ดูเว้ยคือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นมานี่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 
ไหนเอก
ไหนไหนไหน
อันนี้ต้องบอกกับ
ครับ
ไหน
คนที่เข้ามาดูคลิปแล้วเขาหาเซิร์ฟเวอร์แบบนี้อยู่เว้ย
เฮ้ย
นี่ไอ้เฮียเซิร์ฟนี้แบบแม่งแบบคุณภาพตรงไหนรู้ไหม
ได้ครับ
ยังไง
ตรงไหนวะ?
ตรงไหนวะไอ้เฮียกูหาก่อน นี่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 มันมันกดตรงไหนวะเอ่ออันนี้คลิก
อ้าว
free item อันนี้คำสั่งอ่านี่นี่มึงสามารถพิมพ์ help ได้ทับ
อ่า
H E L P มันจะขึ้นมาเลยแล้วมันจะเป็นคลิปทุกอย่างสอนมึง
อา
เฮ้ยเออว่ะ
เชี่ย เจ๋งว่ะ
ว้าเพราะฉะนั้นเล่นง่ายเข้าใจแค่ดูคลิปก็ได้แล้วไปไปมาตามมาตามมาตามมาวัน
ได้ครับ
ไหนไหนไหน
นี้แอดมินเขาตั้งค่าหัวพวกเราไปด้วยไหม
ใช่เหรอ?
เท่าไหร่วะ
เออเขากูไม่รู้แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครฆ่าพวกเราสามคนได้ในเซิร์ฟอ่ะคนนั้นจะได้ของ
โอ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เราจะไหวไหมเนี่ย
้
กูว่าเราเอาของไปขายไหม
เป็นไปได้ไงวะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยถ้าเราเอาของไปขายเราได้ทั้งค่าโปรโมทเซิร์ฟแล้วก็ได้ทั้งเอาของ
เฮ้ยมันมีมันมีแบบมันมีคนมันมีมันขายได้
เออ
ไปขายเป็นทูด้วยนะเว้ย
ขายเป็น True ได้ด้วยนะเว้ย
เออ
อุ้ย
เออ
ใช่
เซตนี้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยโหเป็นพันเลยอ่ะ
เออไอ้มอนมึงกดมึงมึงมึงมาเอาของในกล่องนี้ไอ้มอน
ได้ครับ
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เดี๋ยวกูจะสอนมึงในการใส่ rune item
มีใส่รูด้วยเหรอวะ?
ใช่ใช่
เออมึงถือปีกขึ้นมามึงถือปีกขึ้นมา
อา ปีก
มึงเอา
อ่
ๆๆๆ
ที่เจาะ rune ไว้เจาะเจาะรูเจาะรูอ่ะ
า
อ๋อ หัวกุดเจาะนะ หัวกุดเจาะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแล้วมึงเอา rune ไว้ rune rune rune
แล้วก็รูนเอารูนด้วยเหรอ?
มีรูนด้วยมีรูนชอบอันไหนหยิบอันเลย
อ่ามึงกดกด shift shift และ F
เอาอันไหนดีวะ อันนี้อ่าชิป
สองอันสองอัน
กด F
อ๋อ อะ เนี่ยนะ ติดตั้ง
อ่
อันนี้เอา
รูน
าใช่ใช่ใช่แต่ต้องเจาะกันนะ
เนี่ย up level ปีก
เจาะไงอะ?
เออเออ มันมันเจาะไงมาทำ
เออใช้ไอ้นี่ไงไอ้ที่ขูดหัวเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อใช้ใช้ไงวะ
ลองอ่านดู
เอาไอ้เหี้ย
อา
ถือโออะไรวะเนี่ยโอโอถือปีกไว้ในมือหลักโอเค ถือปีกไว้ในมือหลัก
เออถือปีกไว้อ่าฮะ
อ่าแล้วคลิก item อ๋อคลิก item
อ่า
แล้วเจาะรูแล้วมันไปอยู่ไหนวะ
เออมันก็จะเจาะเลยไงแล้วพอเราจะใส่รูนมันก็จะใส่ได้เลยไง
ไม่แล้วมันใส่ตรงไหนอะ
เออว่ะใส่ได้ ๆ ๆ
มันใส่ยังไง
ก็ติด
สอนกูดิ
ก็กด กดชิปใช่ไหมกด F เออแล้วมันจะอยู่ทางด้านขวาที่สามารถใส่รูนได้เอ
อ๋อเนี่ยอ๋อ กูถูกแล้วกูมาถูกกันแล้ว
อ
นี่มันสามารถใส่
นั่นแหละ
item ได้ไปทุกคนซึ่งบอกเลยว่าแม่งแบบมีหลายอันมากูจะเอาอันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้เมื่อถูกโจมตีโดยอาวุธมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เสกให้ผู้โจมตีถูกเผาไหม้ใช่ก็ได้อะ
เออน่ะผมก็เอาอันนั้นไป
แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย โอ้ยมีมีหลายอย่างว่ะ
ใช่ใช่
เชี่ยมีควันพิษด้วยกูใส่สองอันแล้วเรียบร้อย
มันมีอยู่เจ็ด
นี
เฮ้
่
อันเลยอ่ะ
กูใส่เลยแล้วกูก็ตามด้วยเอาเฮ้ยมึงใส่ชุดอะไรวะ
ผมชุดเก่งที่สุดอ่ะ
ชุดที่อะไรเก่งสุด
ไอ้นี่อะดาร์ธเวเดอร์
เออ
เอ
<laughs>
อเออกูเออกูดักเวเดอร์เลยอ่ะเดี๋ยวดักเวเดอร์
เออ
กูกูมีดาบด้วยไอ้ดาบ
เออเนี่ยผมก็มีนี่เป็นไง
อีกู เฮ้ยมันสามารถถือปืนได้แค่ทีละช่องนะเว้ย
เอาเว้ย
ใช่เหรอ
ได้ครับ
เออมึงจะถือหลายๆช่องไม่ได้แล้วยาด้วยยาได้อันเดียวมั้ง
โอ้ตายแล้ว เออเนี่ยผมก็ถือยาไว้แล้วเนี่ยผมซื้อมา
กูกูไม่แน่ใจว่ามันได้กี่อันอะแล้วมันมีโล่ด้วยโล่โล่โล่มันก็เท่เลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่มีโล่ด้วย
มีเสียงด้วยเออ
เฮ้ย
โอ้
เนี่
นี่ปืน
ลิขสิทธิ์
ย
บาซูก้าเลยว่ะบ้าไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่โอ้ลิขสิทธิ์
เฮ้ยดาบแรงเหรอปืนแรงกว่าเปล่า
เอ้ยไม่รู้อ่ะมึงกลัวไหมล่ะเราเป็นดาร์คเวเดอร์นะเว้ย
เออ
เฮ้ยมันฟันขึ้นดาบไปข้างหน้าของผู้เล่นได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยววะกูไม่ทำได้เลย
คลิกขวาอะ
เย้
เออว่ะใช้งานได้ใช้ได้
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้แล้วอ่ะเฮ้ย
ใช้ได้
เออ
มันมันเท่ไปอ่ะมันกูกูดาวอ่ะ
โห
โอ้มีกูดาวมีกูดาวกูดาวได้เอาไปได้อ่ะ
เออคูดาวคูดาว คูดาวสิบวิ
อาจารย์มันก็เท่เลยว่ะ
เนี่ยเชี่ย
เฮ้ยบอนพร้อมลุยแล้วน้อง
โอ้โห
ไป
ได้ครับ
กู กูจะเอาปืนนี้ไปเล่นก๊อกสิบเจ็ด
ลงไหนเดีย
กูจะเอาก๊อกสิบเจ็ดไปเล่น
เอ้ยผมก็เอากล้องสิบเจ็ดไปเล่น
นี่กูมีก๊อกสิบเจ็ด
มันมันมีอย่างนั้นอ่ะ
แล้วกระสุนกูหาจากไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีบาซูก้าด้วยอะ ซื้อเปล่าทับช็อปไง
อ๋ออ๋อเออว่าเราสามารถทับ shop ได้
เออ
นี่ไง
โอเคซื้อกระสุนป่ะเก้ามมป่ะ
เก้ามมใช้กระสุนอะไรอ่ะใช้กระสุนเก้ามมเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออก๊อกใช้เก้ามม
อ๋อเก้าอ๋อ อ๋อนี่ไง กูซื้ออยู่เชี่ยกูซื้อได้เราสามารถทับ shop ได้เลยว่ะแล้วเราก็จะได้ของมาแบบนี้จำๆเชี่ย
ใช่ครับ
เอ้ยอย่างหนึ่งนะใครที่เข้าไม่เล่นเซิร์ฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงตายอ่ะมึงจะเงินหายไปครึ่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมึงฝากไว้ในธนาคารด้วย
เออใช่ใช่ใช่เนี่ยผมฝากไว้แล้วเนี่ย
เนี่ยถ้ามึงไม่ฝากไว้ในธนาคารแล้วแล้วก็เงินมึงก็จะหายซึ่งมึงจะต้องมาหาในธนาคารปุ๊บ
ได้ครับ
เออแล้วประเด็นผมฝากได้แค่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ
แล้วมันก็จะบอกว่า นี่นี่ฝากเลย
เลยน้อง
คุณสามารถทำรายการฝากเงินได้ใช่ไงกูทำแล้วไงกูไม่เห็นไปได้เลย
อ๋อความจุธนาคารมีด้วยนะ
ใช่หรอ
เออ
โอ้มีความจุนะแล้ว
เนี่ยมันสามารถอัปเกรดธนาคารได้ด้วย
โอ้นี่ไงกูฝากไปแล้วห้าหมื่นโอ้
เฮ้ยพี่
เออ
ราคาอัปเกรดหนึ่งแสนโอ้ my god
เอ้ยงั้นเราควรที่จะอัปเกรดนะ
เฮ้ยผมเริ่มผมเริ่มมาลงแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงลงไหนมึงลงไหนมาดิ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 
ไม่งั้นตังค์เราหมดนะ
safe zone สอง
เฮ้ย
safe zone สองโผล่มาเต็ม
ไหนอ่ะ
safe zone สอง
เลย
เนี่ย
safe zone สองเฮ้ยมาแล้วไอ้บอล
เออมัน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 มีอะไรก็ไม่รู้มาโผล่มาเต็มเลยมันเป็นดาร์คเวเดอร์เต็มเซิร์ฟเลยเหี้ย
เฮ้ย โห
ไอ้บอลไอ้บอล สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงครับ เอ้ยออกมาปุ๊บมันยิงเลยออกมาปุ๊บมันยิงเลย
เชี่ยเชี่ยยังเอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้บอลตายเออ
เอ้ยมันตายวะไว้มันตายว่ะโอ้ยตาย
ตายตาย
อุ้ย
แล้วมันเอ้ย
มันวางโล่ไงอ่ะอุ้ยอุ้ย
เชี่ย
เฮ้ยเอาไงดีวะพี่
ว่ามึงตายไหมเออของตกไหม
ตกเด็
ตกตกตกไปเก็บของไอ้มอนไหม <laughs> เฮ้ยมีคนเก็บของไอ้มอนไปแล้ว
ไอ้ทามทามมึงอยู่ไหนทาม ทามทามมึงอยู่ไหนทาม
เนี่ยอยู่เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
เนี่ยมึงมึงเดินมาหากูดิครับ
ชาเฟเดอร์แม่งโคตรโปรอ่ะ
ฮะ
ถามมึงเดินมาหากูดิ
ไหนวะ
มึงอยู่ไหนนะมึงมาเซฟ
ไอ้เหี้ย มันเป็นเหมือนกันหมดเลยเนี่ย
ไอ้ทาม กูอยู่นี่
<laughs> เนี่ยผมมาแล้วผมมาแล้วเออ
พี่เวฟพี่ไม่สร้าง clan เดียวกันเหรอครับ
อะไรนะครับ
ไหนไหน
สามคนนะครับ
ไหนอะ
พูดใหม่เลยครับ
พี่พี่ไม่สร้าง clan เดียวกันอยู่กันสามคนเหรอครับ
เอ้ยเขาพูดกันด้วยอ่ะ
อ๋อทำไม่เป็นครับ ก็ถามว่าไม่สร้างแคนอยู่ด้วยกันเหรอครับพี่สามคนกูทำไม่เป็นดิอ่ะ มึงบ้าเปล่ะเนี่ยแล้วแล้วกูมีแต่ปืนพกเอ้ยกูว่ามันต้องมีปืนดีๆแบบกูจะไปส่องสปาว
เอ้ยแบบบาสุไม่คือปืนอีโวที่เราใช้มันคือปืนอีโวเก่าเว้ยปืนอีโวใหม่เนี่ยมันจะเป็นปืนอีโว
นี่ไงเขาบอกว่าสร้างแคนเนี่ยเดี๋ยวยิงพวกเดียวกันสร้างเลย
อืมยิงพวกกันอะไรกูมืออาชีพ
เออสร้างแคนแล้วสร้างแคนแล้วสร้างแคนแล้ว
ไม่กูจะกลับมาที่สปากูอยากจะรู้ว่ามันมีปืนอะไรดีๆให้กูไหมกูต้องการหาปืนดีๆกูอยากได้ปืนดีๆเอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้ปืนนี้กูคุ้นๆว่ะ
ปืนบาซูก้าปืนดีสุดแล้วอ่ะ
ปืนอะไรวะ เออใช่
เอ้ยเนี่ยกูว่ะ อุ้ย
นี่ครับ
อุ้ย
ดาร์คเวเดอร์ด้วย
เอ้ยเชี่ยทับช็อปเลยกูดูดิ บาซูก้าใช้กระสุนอะไรอ่ะ
บาซูก้า
คิว แอล
นี่ไง
มันดูแบบปืนดีสุดแล้วอ่ะเอาจริง
บี กระสุนสุดท้ายเลยอ่ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้น้องมาแล้ว เอาดิเอาดิเฮ้ยทับทับแขนนี้
ไอ้เหี้ยโอ้โหเชี่ยแม่งแบบออกมาปุ๊บมันลุมปั๊บเลยมันจะไปชนะยังไงวะบ้าเปล่าวะ
เออตายมอนเอ้ย
เฮ้ยกูลองเล่นดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราไม่เข้าแคนกันนะ
ไม่เว้ย
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยออกมาปุ๊บมันลุมปั๊บเลยมันจะไป
ไปแล้ว
เออ
ชนะยังไงวะ
กูไปแล้วไอ้ยังไปแล้ว
ไอ้มอนตัวแจกว่ะไอ้มอนตัวแจก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีตัวกระบอล มันมีตัวกระบอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ากูตาย
เฮ้ยตายกันหมดแล้ว
ผมบอก
ไอ้บอล
ผมบอกแล้วมันออกปุ๊บมันออกมาปุ๊บตัวมันระเบิดเลยเว้ยมันชนะยังไง
ทำไมมันโหดจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เชื่อมันจะไปชนะยังไงวะบ้าเปล่าวะ
ทำไม ไอ้
ไม่เราต้องอยู่ตรงนั้นเลยเราเราต้องอยู่ตรงนั้นกินเลย
เหี้ย กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ตายตายอย่างนี้แอบแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
ไอ้ถามกูว่า
ผมไม่มีกระสุนเหลือแล้วดิ ตังค์ไม่มีอ่ะ
ทำไมมึงจนจังวะไอ้เหี้ย
เออ
อะไรเนี่ยคลิกซ้ายโอ้ไอ้เหี้ยเขาให้ของแล้วมาสุ่มอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยมันมีปืนกลอยู่พวกมึงก็โง่เหลือเกิน
โอ้โห โอ้ยตายตายตาย
แต่ปืนบาซูก้าที่เราใช้มันเป็นปืนที่ดีสุดแล้วเว้ยปืนกลมัน
เออนั่นดิ
ไม่ไงมันไม่รัวไง
โง่ปืนที่เรา
มึงต้องปืนรัวๆไอ้มอน มึงนี่ มึงก็โง่แท้ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันกูได้แต่
เฮ้ยทำไมใส่ชุดเนี้ย
ได้แต่นี่วะกูได้แต่
มัน
ได้แต่อัลตร้าไอ้น้อง
ชุดสีขาวว่ามันอาจจะดูเท่หรือเปล่าเลือดสิบเอ็ดอันนี้
แล้ว
เฮ้ยได้เนื้อดิบว่ะ
เลือดยี่สิบสี่โอ้ my god กูใส่นี่ดีกว่ากูจะใส่นี้กูจะเอานี้ออก
โอ้โหปืนกงปืนกลอะไรเต็มไปหมดเลยว่ะ
ออกไปเลย ใส่ในใส่นี้เลยจัดของเลยครับจัดของเลย
ไอ้ทามโอนให้หน่อยดิมันนี่ปะ
โอ้ไม่มันโอยกันยังไง
โอ้มันโอนเงินไงวะทำได้ยังไงวะ
ทำไมวะ
มันทำยังไงวะ
เออ นั่นดิ
เฮ้ยบอลเดี๋ยวกูขอให้ดีกว่า
ได้พี่ได้ผมมา safe zone หนึ่งแล้วผมหวังว่ามันจะไม่มีใครตามผมมาเว้ยเอ้ยมึงอมมึงขอเดินอากาศได้มันคิดมึง
ต้องการอะไรน้อง
อ้ายไอ้วันแตกแล้วอ่ะ
เท่วะ
กูกำลังไปสับสนหนึ่งเออ
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยเหี้ยคนมันเยอะแท้ว่ะกูจะเล่นยังไงมันเนี่ย
เราต้องรีบหนี เราต้องแบบ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไรครับมึง
กลับไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
เกมเลยนะครับ
บ้าเปล่า มึงบ้าปะเนี่ยมึงตามกูขนาดนี้ไอ้บอนกูเป็น
เกม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งตามไปเยอะเลยเกมครับ
กูโคตรดังเลยไอ้บอนมึงดูดิมันตามกูเป็นขโยงเลยไอ้บอน
เอ้ยไม่เป็นไรเราก็ฆ่ามันทิ้งไปให้หมดเลย
ไอ้ ไอ้บอนมึงบ้ามันจะฆ่ายังไงวะเนี่ย
วิ่งตรงไปเลยวิ่งตรงไปเลย
บอกแล้วมันเยอะชิบหายเลย
ไม่ได้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เอ้ย ต้องลุยแล้วเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอก กูจะออกยังไงวะ
รู้จริงพี่
โอ้แล้วผมไปแล้วผมไปแล้วโอ้โหโอ้โห
ไปแล้วไปแล้วมาดิ
โอ้โห โอ้โห ตายแล้วอ่ะตายอย่างไวเลย
มึงมาดิมึงมาดิอ่า
ชื่อแม่งโคตรเจียมครับ
เฮ้ย
แก้หน่อยนะครับ
โดนบาซูก้าลมยิงอะตายเลย
เจียมครับ
ไอ้บอล
มึงแกมึงให้กูเล่นยังไงครับ
บอล บอลว่าเราเราสุ่มไว้กูมันได้แน่นอน
เออ ไม่ไหวอ่ะไอ้มันโหด
กูจะสุ่มกล่อง
ใช่ครับ
เกิน
เฮ้ยกูจะสุ่มกล่องกูจะเอาปืนกลเฮีย
เฮ้ยกูยิงแตกยิงแตกตัวนึงกูยิงแตกตัวนึง
เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยสวยสวยมึงเอาปืนอะไรยิงมึงเอาปืนอะไรยิง
บาซูก้า
เชี่ยเออว่ะ
ไม่เป็นแรงขนาดนั้นเลยเออ
เออมันขนาดนี้แหละ
เออต้องใช้แล้วว่ะ
เฮียกูต้องใช้แล้ว
safe zone หนึ่งเหรอวะ
มากูเป็นเดพูแล้ว
เออตัวหนึ่ง
safe zone หนึ่งไอ้เฮียมาได้มา
มาแล้วพี่มาแล้วน้องพี่มา
ขอทีละตัวขอทีละตัว
รอก่อนน้องกูปั๊มยาก่อนมึงอ่ะไม่ได้เก่งไอ้โง่
แล้ว
เฮ้ย มาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิ
อะไรวะอะไรวะ
ไอ้โง่ไอ้โง่ไม่ได้เก่งหรอกมึงอะไม่ได้เก่งหรอกมึงอะมึงอะมันไม่ได้เก่งเอ้ยมันแตกแตกแตก
เอ้ยสวยสวยสวย
แตกแตกไอ้โง่มึงพวกมึงมันไม่ได้เก่งพวกมึงมันไม่ได้เก่งอะไรหรอกบอกให้พวก
เออ เออ เราแค่ยังเล่นไม่เป็นเว้ย
เออ
แต่กูตายแล้วไอ้เวน
ไอ้ทางกูไม่มีปืนใช้ไอ้กูไม่มีกระสุนแล้วไอ้ทาม
เออ
ไอ้ม่อนกูกำลังจะพามึงสร้างแก๊งแล้วกูกำลังถามแอดมินเขาอยู่ว่ามันสร้างกิลยังไง
ได้พี่ ไอ้เชี่ยมึงไม่ได้รู้มึงก็ไม่เก่งหรอวะพวกมึงอ่ะไอ้เชี่ยใต้ตีนกูหมดแล้ว
มันมีคนพิมพ์สงสาร YouTube <laughs> แย่งตั้งเซิร์ฟเวอร์ลุมกู
นี่ไงนี่ไงแก๊งอินไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คืออะไรกูต้องกูต้องเชิญพวกมึงไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ครับแก๊งจอย
กูเชิญไปแล้วเฮ้ยแค่นี้พวก
เอ บี เอ
เข้าแล้วเข้าแล้วไปไป go go นี่เราเข้าแล้ว
เราก็จะเป็นแก๊งสามัคคีแล้วไอ้เหี้ย ลงไหนไอ้บ้านมึงมาเลย
เข้าไหนอ่ะ
ลงไหนลงไหน
เอาเอาเอาไหนดี
มันอยู่ safe zone สองกันอ่ะตอนเนี้ยน่าจะอยู่
ไปไปหนึ่งไหมแล้วรีบขึ้นตึก
ไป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 เร็ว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 
หนึ่งนะ ไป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 ตึกนี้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 มาแล้วมาก่อนมาก่อนไอ้เหี้ยมาก่อนแล้วมาก่อนแล้ว
เออเออ
อ่าเฮ้ยมันตายมันตายไอ้บอลมาขึ้นไปบอลบอลขึ้นไปบอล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 มาขึ้นไปบอล
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
บอลปั๊มยาปั๊มยาบอลบอลบอลยิงบอลยิงบอลยิงบอลบอล
ทำไมผมยิงมันไม่ตายวะ
เฮ้ยทำไมทำไมปืนกูปืนกูยิงไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวมึงมันใส่อะไรมันสองอันวะเนี่ย
เออผมผมว่าก็ใส่สองอันเหมือนกันไอ้เชี่ยโคตรเชี่ยเลย
เฮ้ย ไอ้ชิบปืนมันใส่สองอันไอ้บอลอย่าเพิ่งลงไปบอลจะอันตราย
เฮ้ยปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่พวกมึงไม่เก่งหรอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเดินไม่ได้กู เฮ้ย เเป็นไรกูเดินไม่ได้
ตังค์หมด
ไม่ได้เก่งหรอกมึงอะมึงอะมันไม่ได้เก่งหรอกบอกแค่
ไอ้เหี้ยคุยคุย
มึงอะมันไม่ได้เก่งหรอกพูดกันแล้วแหละมึงอะมันไม่ได้เก่งหรอกพวกมึงอะมันก็แค่เยอะมึงมันไม่ได้เก่งหรอกกูคนเดียวก็เหลือๆแหละ
เอาเว้ยเอาเว้ยเป็นไงบ้างครับ ตายไหม
อ่าโอ้ยวัน
ว่า
อุ้ยกูอยู่ล็อบบี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลยเราตายกันหมดเลยเหรอวะ
ผมยังไม่ตายเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วแบบคนแม่งอย่างเยอะกูว่านะแอดมินไม่เอาเรามาแกล้งว่ะ
เดี๋ยวผม
แอดมินคา
เพิ่มให้เดี๋ยว
แอดมินคาแอดมินแอดมินคาดีนะครับ
<laughs> จริงๆมันสุ่ม warp ตึกได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าแอดมินมันเอาเรามาแกล้งว่ะ
เออคิดยังไงวะไอแอดมินทำลาวะ
ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมกูเลวแหละตอนเนี้ย มันบ้ามาเนี่ยทั้งเซิร์ฟเวอร์ลุมกูกันอยู่สามคน
เนี่ยผมกดสุ่ม warp เอ้ยเอ้ยผมเจอผมเจอผมเจอ
ดูให้พี่
ทับ
ไอ้เหี้ย
สุ่มมัฟไหนวะสุ่มมัฟไหนสุ่มมัฟไหน
ทับก๊อตเลย
มันอยู่ตรงแถวๆนั้นแหละมันสุ่ม warp ได้
บอสบอสเฮ้ยแม่งมีคนวะ
ไปพี่จุ๊จุ๊พี่
ดีครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แตก
เอฟ ซี ครับเอฟ
โง่
ซี ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยมอนมอนมอน กูกำลังบอกให้กูกำลังบอกให้เขาเอาของขี้โกงแล้วก็ทับก๊อตให้เรา
ว่าไงพี่
<laughs> สวยสวยสวย เออต้องอย่างนั้นดิวะไอ้เหี้ย
มึงทำ มึงทำไล่กูไอ้พวกเด็กพวกนี้มึงทำไล่กู ดีดีดีมึงทำไล่กู
ต้องเอาหน่อยแล้วมันต้องเอาหน่อยแล้ว
ทำไล่กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องกูต้องเอาอันนี้ทับช็อป
อ่า ขอกระสุนหน่อยดิตังค์หมดละ
แต่เซิร์ฟเวอร์เขานี่ระบบมันเยอะมากเลยนะทุกคน
เออ
เยอะจริงครับเยอะจริงครับ
ใช่ใช่เยอะมากอ่ะ
โอ้มันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มอัปเกรดปืนเอ้ย
แตก
เอ้ยไอ้มอนคาคนอีกแล้วว่ะเชี่ยโคตรโหดเลย
แล้ว เชี่ย มันมันมีระบบนี้ด้วยเว้ยกด E ขึ้นมาแล้วมึงกดไปตรงดาว
ดึงเดี๋ยวตาย
<laughs>
ตูด
เอ้ยไอ้มอนโคตรโหดอ่ะตายแล้วไอ้มอน
เฮีย
โอ้ ไอ้มันอยู่ล็อบบี้หรือยังนะ
ล็อบบี้แหละครับ
มึงกด E ขึ้นมาเว้ยไทม์
<laughs> เออทำไมวะ
มันมีการอัปเกรด skill ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไหนอะ
เชื่อคือแบบตอนนี้กูอัพตันหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอะ
อืมผมก็
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
อัพตันหมดแล้ว
เฮ้ยแอดมินแอดมินดึงกูมาเร็ว
เฮ้ยเอาว่ะเชี่ยมาแล้วว่ะ
เอาเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอะตอนนี้เรา
เฮ้ย
อมตะยังวะ
ยังไม่รู้ไอ้เชี่ยเราต้องเอาเพื่อนลงมาด้วยดิตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเว้ยทุกคนเซิร์ฟเวอร์แบบคนโคตรเยอะคือแบบถ้าเกิดว่าไม่เล่นเซิร์ฟเนี้ยถ้าเกิดว่าใครชอบยิงนะกูบอกได้ตามตรงเลยว่ามึงยิงได้หมดอ่ะ
<laughs> เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยว่ามันต้องวิ่งมาเนี่ย
ว่าไหนคนวะ
เฮ้ยเขียนหน่อยดิเขียนหน่อยดิว่าอยาก
เฮ้ยบอสมึงอย่ามึงอย่าไอ้บอสมึงอย่าลงมาโชว์ดิเฮียลงต้องขึ้นไปยิงข้างบน
อยากตายว่ะอยากตายว่ะ
ไอ้บอสมาเร็วไอ้บอส
ไอ้เหี้ย
มาเร็วไอ้โง่
ได้ครับได้ครับ
<laughs> โอ้โห
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าคนคนมันจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเขาบอกนะ
นั่นดิ รอ
เราเราสามารถทับ shop เอากระสุนได้นะอย่าลืม
แอดมินเขาจะบอกเหรอ เฮ้ยล่วง
เขาจะบอกเหรอวะ
โอ้มึงนี่กระจอกจริงว่ะ
<laughs>
เฮ้ยมันมีโล่นี่ด้วยโล่แผ่นไม้เหมือนในวอซีเลยว่ะ
อืม
โล่แผ่นไม้ว่ะโล่แผ่นไม้ว่ะ กูมาแล้วเชียบกูวางโล่ก่อน
เชี่ยเอาแล้วว่ะเฮ้ยเขาบอกแล้วว่าว่าเมืองมีบอส
โล่โล่วางเลยมาดิ มันมีบอสมาแล้ว
เฮ้ย
มึงที่มีบอสว่ะ
เนี่ยมาดิมาดิ
มันมาเร็วอ่ะมันมาเร็วมัน
มาดิโดนโดนดัก
บอสมันจะ
มันมา
แน่
ขนาดหนาวะ
เร็ว คือเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเขาอ้างอิงมาจากเกมไมเอ้ยไม่ใช่ไมสี่วอซีคือแบบโคตรเป๊ะทุกคนคือแบบมีอัพอัพเกรดนู่นนี่นั่นมีค่าพลังมีแบบตีบวกด้วย
โดนดักเกิดแน่
มันตีบวกหรืออะไรนะที่เราทำอ่ะ
รูนรูนอัพรูนใส่รูนอ่ะเออ
เออระบบ rune ระบบ rune มีระบบ skill มีอัปเกรดปีกใส่ rune อะไรพวกเนี้ยมีโคตรแจ่ม แล้วที่สำคัญคือเรา god ด้วย
เนี่ยตอนนี้ผมกำลังรอหาคนอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมาวะเขียนดิเขียนดิ
เออ เออ
เชื่อผมฆ่าไปสองเลยเนี่ยเชื่อทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยกู เออมึงขี้โม้ยังไงเฮียมึงฆ่าจริงปะเนี่ย
เออน่ะมันอยู่ข้างข้างจออ่ะ
เฮ้ยกูฆ่าไปสี่ว่ะ
เดี๋ยววะ เอ้ยทำไมกูฆ่าหนึ่งตายห้าไว้เฮียกู
เฮ้ยพี่เวฟฆ่าไปเท่าไหร่วะ ไปไปไปตัวแจกที่แท้จริงนี่หว่า
ทำไม
ไหวไหวไหว
ทำไมทำไมสกอร์มันดูโง่อย่างวะ
เออตัวแจกที่แท้จริง
ไหนมาไหนมามาเลยมาเลย
<laughs> ตายยังตายยังตายยัง
เฮ้ยเอ้ยเอาไอ้น้องไอ้เอ้ยตีไอ้น้อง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 มาดิไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้มันหนีไปแล้วมั้งอะ
มันตายไปแล้วมั้งน่ะ
แล้วมันหนีไปแล้ว ไม่ไม่มันหนีมันหนีมันหนีมันแย่เห็น
ไปแล้วเหรอ
รอ
อยู่มันหนี
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องตามแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮียเราต้องแบบไอ้นี่กันไว้ข้างบนหน่อยดิ หอคอยอะหอคอยอะหอคอยอะ
เฮีย
เออ
หอคอยหอคอย หอคอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
ใครยิงอะไรอ่ะ ใครยิงอะไรวะ
มอนมอน
ไหนไหนไหน
ลงบันไดลงบันไดลงบันไดเนียนๆหน่อยลงบันไดลงบันไดลงเนียนๆหน่อย ลงบันไดลงบันไดมาเลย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 
ไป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  go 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 เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เล่นมันดิเล่นมันดิเล่นมันดิมึงเก่งเหรอมึงหลายตัวมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอหลายตัว
เอาเลยเอาเลยจัดดิจัดดิ
ดูมันดูมันดูมันดูดิ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเต็มเลย มาเลยมาเลย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยยิงมันยิงมันฆ่ามัน
เล่นเลยดิเล่นมาดิ เล่นมาดิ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 เออ
เอามัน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 
เออ เออเอาหน่อยดิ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 เออเออ
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาเลย มึงมาเลย มึงมาเลยอืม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 ยิงมันยิงมันยิงมัน
คือดาบดาบไม่งโคตรกากเลยพี่ดาบมันตีไม่เข้าเว้ยโคตรโง่อะ
อะไรอะไรไอ้น้องไอ้อะไรอะไรอะไร
เออ
ไม่ทำโอ้ยไอ้ทำอ่ะ
ดาบเป็นไรอ่ะ
ผมก็ตายแล้ว
เฮ้ยทำไมทำไมพวกเรามันกระจอกอย่างงี้วะ
เอออะไรวะทำไมเราฆ่าฆ่าไม่ได้วะไอ้ยผมฆ่าได้นะ
ทำไม ไอ้ยไม่ตะกอกูตอนเนี้ยหนึ่งหกแล้ว
<laughs> เอ้ยตายแล้วจะแจกว่ะ
โอ้ทุกคนช่วยมาล้างแค้นให้ผมหน่อยนะเซิร์ฟเวอร์ดี
<laughs> จะแจก
ใครที่ชอบเซิร์ฟแนวบายซีอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยดูดิมีโปรโมชั่นการเติมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ
โอ้โหเหี้ย
มันมีระบบอะไรนะกูขอคิดก่อนระบบแขนมันมันสามารถหาของมาไอ้นี่ได้ด้วยนะหาของมาสร้าง
ใช่ครับ
ใช่ๆนี่ไงเนี่ยเอาของฟาร์มมาสร้างได้หมดเลยอะ
นี่ ใช่มันสามารถสร้างของได้ด้วย เออมันสามารถหาของมาสร้างได้ด้วยเว้ยที่สำคัญ
เนี่ยไอ้ปืนสุดโหดเนี่ยดูดิ
สุดยอดเลยว่ะ
คราฟได้ด้วย
เออเนี่ยยาพวกนี้ก็สามารถคราฟได้แล้วก็มีโซน
เออ
เอ เอฟ เค ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เชื่อมแบบ
เจ๋ง
เขาขายป่าววะเซิร์ฟเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
<laughs>
ดูดิคือแบบโซน เอ เอฟ เค คือเข้าไปแล้วคนเต็มเลยอ่ะเขา เอ เอฟ เค เอาของกันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกูดูดิดูดิ
เนี่ย
เดี๋ยวกูดูดิ เชี่ย
ดูดิ
โอ้ มึงยืนทำรายการ
นี่ขนาด เอ เอฟ เค เนี่ยแล้วคนข้างนอกแม่งยังเยอะกว่านี้อ่ะ
โอ้ย
ใช่ครับ
มึงทำรายการนี้ มันมึงเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยเออ
เออ
เอ้ยมันมีมันมีช่องเก็บของใหญ่ด้วยนะไอ้ไทม์
ใช่
ใช่มันมีช่องเก็บของเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันผูกมิตรกับใคร ไอ้เหี้ยนี่มันมีพิรุษนะมันผูกมิตรกับใครวะ
อะไรวะ
เอ้ยมึงเนี่ยผูกมิตรกับใครมึงศัตรูกูปะเนี่ยมึงไส้ศึกปะเนี่ย
เนี่ยดูดิผมยังมีของเลยอ่ะ ผมยังมีของอยู่อ่ะ
เนี่ยมันมันสามารถทำไอ้นี่ได้ด้วยคือเราสามารถที่จะเก็บขังไอ้คลังขังทุยเก็บของในคลังของเราได้ด้วยเวลาเรากลัวแบบไอเทมหายอย่างเงี้ยไปฟาร์มมาแล้วก็เก็บไปได้ด้วยเว้ย
อืม จะว่าไปเขามีกุญแจให้เราด้วยนะ
ว่า
กุญแจทำอะไรวะ
เนี่ยเอาไว้ปลดคลังไง
อ๋อ
คลิกขวาได้เลยเนี่ย
กุญแจปลดคลังปลดไง
เออ มันคลิกขวาแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย
ใช่หรอ
เออเนี่ย
อ๋อเนี่ยคลิกไปแล้ว
ปลดล็อกได้แล้วเนี่ย
โอ้คลังก้าอ๋อเนี่ยมีหมายเลขบอกอยู่
เนี่ย ใช่
ว้าว นี่กูก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากที่รับชมก็ตามนั้นละกันใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟแนวแบบยิงๆเซิร์ฟเนี้ยมีระบบเปิดไมค์ได้ด้วยนะใช่มีเปิดไมค์ได้แถมลงโปรได้แบบไม่ผิดกฎเซิร์ฟด้วย
เฮ้ย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
จริง เซิร์ฟนี้ลงโปรได้ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเฮ้ยกูกูอยากรู้อะว่าไอไอทูทูบ็อกเฮียอะไรเนี่ยมันอันละเท่าไหร่วะใครใครทักหากูหลังไมค์ตอนนี้กูจะขาย
จริงดิ เฮ้ยสัส อะไรวะ
กูจะขายเนี่ยมอน
ขายอะไรวะ
เนี่ยไอพวกเสียงเนี่ย
ทูบล็อกเหรอ
ขายเป็นทูก็ มันสามารถใส่นี้ได้ด้วยนะ เสียงอะ
เห็นเขาเขียนว่าสิบอันน่ะห้าสิบบาท
ชิบ <laughs> กูใช่เหรอใช่บัตร โลเอาไปขาย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟแนวแนวแนวนี้อยู่เนาะก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับบอกเลยว่าอันนี้เที่ยงคืนนะไอเชี่ยคนอย่างเต็มอ่ะแล้วแบบยิงกันชิบหายวายป่วงอ่ะอืมถามว่าทำไมพวกกูตายเยอะกันจังกูกากนะครับผมใช่กูกาก
เหี้ย ห้าสิบบาท ใช่ครับ โอ้ดู พี่ดูดิ ผมว่ามาเล่นเฉยๆคนแม่งมากันเจ็ดประมาณแบบสิบสองคนลุมยิงกูอะมึงให้กูเล่นยังไงวะมึงพ่อมึงเล่นใช่ไหม
เหรอ
<laughs> มึง
พ่อมึงก็เล่นก็ชนะแล้วนะ
มึงจะให้กูรอดไปได้ไงวะนี่มึงจะลุมพวกกูทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่ปะวะ
มึงทำได้ยังไงวะ
<laughs> เฮ้ยดูดิแค่ผม
มึง
warp มาเขามาลงสี่ห้าคนแล้วอ่ะ
มึงทำได้ยังไงวะ
กูกูจะเอากูจะเอานี่ไปมันเดดพูลอฟ
ไอ้เหี้ยนี่ตาย มีดมันอะ ไอ้มีดแถมมีดมันโคตรโง่เลยมีดมันผมมันมีดไปฟันมันมีดมันไม่เจ็บเลยนะ
<laughs> ไม่หรอกไอ้เหี้ยเขาใช้มาโคฮิวเปล่าไอ้เหี้ยมึงเลยก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอามีดเอามีดธรรมดาฟันนี่แหละไม่เจ็บเลย
Let's go มาแล้วมาดิเฮียมเก่งอ่ะมากูชวนมึงแล้ว
อ่าผมฆ่าคนตาย
ลุ้นนะครับว่าเราจะสามารถฆ่าเขาได้หรือเปล่า มากูมาแล้วกูมาแล้ว ใครวะมาดิมาดิมาดิปุ๊บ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 กูไอ้เชี่ยมันต้องใส่ได้เดียว หิวหิว นี่ไงนี่ไงน้องไอ้น้องไอ้น้อง
<laughs> ตาย
ไอ้เหี้ยมึงบูลลี่ไปไอ้เหี้ยพวกมึงพวกมึงมันพวกมึงมันบูลลี่ไป
ไอ้เหี้ยบูลลี่ว่ะ
พวกมึงมันสารเลวกันทุกคนเลยพวกเนี้ย
<laughs>